สวัสดีครับ ผมวุฒิไมเลิฟอินจันทร์ครับผม วันนี้ก็เป็นวันกักตัววันที่ 4 นะครับผม คลิปนี้ก็เป็นตามติดชีวิตกักตัว 14 วันนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันครบกำหนดที่ต้องได้ลงไปตรวจ เชื้อโควิดนะครับผม ข้างล่างตึกเนี่ยนะครับผม ผมก็ได้ลงไปถ่ายคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผม ใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผม และที่สำคัญผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กันนะ ครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่ 4 แล้วครับผมได้ลงไปตรวจสุขภาพนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้ก็อยู่ในลิฟต์ครับผมตอนนี้ผมก็ได้ไปตรวจโรค ตรวจหาเชื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตรวจ 2 ที่นะครับผม ตรวจที่คอ 1 ที่ แล้วก็ที่โพรงจมูก 1 ที่นะครับผม ไม้ยาวมาก ยัดลงไป แล้วก็แทงเข้าไปในจมูก โอ้โห น้ำตาไหลเลยครับผม เดี๋ยวไปดูคลิปกันนะครับผม แต่เจ้าหน้าที่เขาไม่ให้ถ่ายนะครับผม ก็เลยได้ถ่ายแค่หน่อยเดียวครับผม ก่อนเข้าไปตรวจนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับผมที่เข้ามามีส่วนร่วมในการให้คนไทยได้กลับบ้านนะครับผม ขอบคุณครับ
ได้ครับ เที่ยวหน้าไม่ต้องเอาลงมานะโทรศัพท์
ฮะ
เที่ยวหน้าไม่ต้องเอาลงมานะ
ถ่ายคลิปเขา
ห้ามถ่ายอะพี่ตรงนั้นอะ
ฮะ
ห้ามถ่ายนะครับ ห้องครับ ชื่อนามสกุลครับ
วีรวุฒิครับ
วีรวุฒิห้องครับ
7507 ครับ
ครับเดี๋ยวโทษทีเมื่อกี้หายไปเลย
ครับ
36.3
ถึงเท่านี้นะครับ ไม่ถ่ายวิดีโอนะครับ
ครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตรวจหาเชื้อโควิด วันนี้เป็นวันแรกนะครับผม น่าจะทุก 4 วันนะครับผม เขาพาไปตรวจหาเชื้อโควิดที่ลำคอแล้วก็ที่โพรงจมูกนะครับผม 2 ที่ แป๊บเดียวครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมมาอัปเดตข่าวสารให้ฟังนะครับผม แต่ถ้าเกิดมีอะไรนอกเหนือจากนี้ เดี๋ยวจะมาเล่าอัปเดตให้ฟังนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย